อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับปอใน Baiporstory ค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปนะตอนแรก แต่ว่าปอเดินลงมาจากบ้านใช่ไหม แล้วก็เห็นพ่อนะคะกำลังทำอะไรกับมะนาวสักอย่าง ก็เลยคิดได้ว่า เอ้ย เราถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่า กับสิ่งที่เรากำลังจะทำกับมะนาวนะคะ เดี๋ยวปอจะให้เพื่อนๆดูข้างหลังปอนะทุกคน มันคือต้นมะนาว เดี๋ยวดูกันว่ามะนาวที่นี่ลูกดกขนาดไหนของที่บ้านปอเอง ไปดูกันเลยค่ะ เห็นไหมทุกคน คือแบบเยอะมาก นี่นี่นี่ สาบานว่ามะนาวนะ ไม่ใช่ส้ม ดูลูกใหญ่มาก เต็มไปหมดเลยนะคะ คือ ก็คือเก็บไม่ทันกินไม่ทันเลยนะคะทุกคน ก็ขออภัยนิดนึงในหน้าที่แบบว่า คือเพิ่งตื่นแล้วก็ลงมานะ สภาพก็จะแบบน่ากลัวนิดนึง <laughs> คือจริงๆเมื่อกี้ปอถ่ายตรงนั้นไว้แล้วแหละ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆมาดูแบบที่มาของมะนาวนะคะ ก็เลยพามาดูที่ต้นมะนาวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปตรงจุดที่เรานั่งทำกันเมื่อกี้อีกที ตอนนี้นะคะเราก็มีสมาชิกอีกหนึ่งคนนะคะ มานั่งคลึงมะนาวแทนพ่อ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าน้องเขาทำอะไรกันอยู่
เนี่ยนะ คลึงให้น้ำมันนั่นน่ะน้ำมันเนี่ยแล้วถ้าเกิดเวลาเลือกลูกมะนาววิธีเลือกนะเนี่ยอย่างนั้นที่ป๋าเหวี่ยงไปโน่นน่ะ นั่นน่ะมันใช้ไม่ได้
อืมอันนั้นใช้ไม่ได้
เพราะอะไรมันมันมันมีแผลมันมีตามดอะไรเงี้ยพอคลึงไปปุ๊บอย่างลูกน้นนะหยิบมาเด่นป๋าคลึงไปแล้วมันมารู้ที่หลัง
อ๋อ
มันแตกเห็นไหม
อ
พอคลึงไปืแรงๆเนี่ยหนังมันจะแตกเราเราจะคลึงให้มันนุ่มจริงๆแล้วเราเราเราต้องคลึงเนี่ยอ่ะหนูหนูลองจับ
ม
เห็นไหมเวลาคลึงแล้วมันเป็นไงไอ้ที่ที่ป๋าคลึงเสร็จแล้วอ่ะนี่มันนุ่มมันไม่ได้แข็ง
อุ๊ย อืม
เราจะคลึงเนี่ย
เอ้ยมันเละเลยอ่ะ
เออใช่
ข้างในอ่ะ
ใช่ คลึง
อ่าแมว
ข้างข้างในเนี่ยให้มันนุ่มนั่นนั่นคือเจตนาของมันแล้วการเลือกเกลือเกลือเนี่ยของเกลือของเราเนี่ยมันจริงๆเนี่ยมันใช้เกลือได้ทั้งหมดนะนะแต่เกลือเราเนี่ยมันเป็นเกลือจากทะเลอันดามันมันเป็นเกลือของภูเก็ต
เรือภูเก็ต
ไม่ไม่ใช่เกลือจาก
จากทะเลอันดามัน
จากไอ้สมุทรสาครสมุทรสาครมันจะมาจากฝั่งอ่าวไทยใช่ไหม
ใช่
มันจะเป็นสีคล้ำๆแต่เนี่ยเราเลือกมันราคามันสูงกว่าแต่จริงๆเกลือมันใช้ได้ทั้งหมดอะ แต่เนี้ยที่คลึงคลึงเสร็จแล้วเนี่ยน้ำมันมันจะลงไปอยู่ในนี้จริงๆมันเป็นสีขาวแล้วมันเริ่มเขียวแล้วคือเขียวนี่คือน้ำมันของมะนาวนี่คลึงให้นิ่มอย่างนี้นะลูกไม่เนี่ยอันนี้แข็งปึ๊กเลยถูกป่ะ
อืม
<laughs> คลึงคลึงให้มันนิ่ม คลึงให้มันนิ่ม พอพอพอคลึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเดี๋ยวเราก็มาคัดอันไหนลูกลูกเขียวๆนั่นเราก็จะไปเอาเอาไปสไลด์ไปกวาดฝานแล้วก็ มาดองน้ำผึ้ง อันนี้จะเป็นเป็นส่วนที่เราจะดองน้ำผึ้งแต่ไอ้ส่วนที่เราจะดอง ดองดองน้ำเกลือ อันนั้นที่เราเป็นมะนาวดองที่เขาขายกันตามตลาดนะอันนั้นอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วเกลือที่เราใช้นี่นะมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกก็คือเอาไปทำอะไร
ขัดผิว
อ่าขัดผิวแล้วมีอันนี้ด้วยมันจะนุ่มมันใช้ได้ประโยชน์หมด
ถึงสามชั่วโมงอ่ะได้ลูกนึง
มันไม่เห็นนิ่มเลย
เกลือจริงๆอ่ะปกติอ่ะเราที่อื่น เราก็จะใช้เกลือเม็ด แต่ที่เรามาโขลกเนี่ยเพื่อเราจะไปทำอะไรเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่สปาแขนเออนั่นแหละ
สปาขัดผิว
แต่เราก็เลยโขลกโขลกให้มันหยาบหยาบให้มัน เริ่มละเอียด ใช้เกลือเม็ดก็ได้แต่มันมันกดยาก
สปาไปด้วยกินไปด้วยเค็ม
ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเอาเกลือจริงๆแล้วพ่อบอกว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็จะใช้เกลือเม็ดเลยแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะมาคลึง แต่ว่าเราอ่ะจะเอาเกลืออันเนี้ยไปขัดผิวด้วย เราก็เลยใช้เกลือเม็ดแบบนี้นะคะ เอามาตำโดยใช้ครกกับสาก แต่อันนี้เราตำไปแล้วนะคะ พอมาถ่ายคลิปไม่ทันนะคะ มาก็คือเขานั่งคลึงกันอยู่แล้ว ก็เลยอ่ะตัดมาตอนนี้เลยละกันนะคะ อันนี้ก็คือสมาชิกของเรานะคะ ที่กำลังนั่งคลึงอยู่นะคะ น้องมิวมิว ตอนนี้คลึงไปได้กี่ลูกแล้วคะ ผลงานตัวเอง
ๆลูกเดียว
ลูกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือคลึงตั้งแต่เช้านะคะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ลูกที่ยังไม่ได้คลึงนะคะ มันก็จะแข็งนี้เลย อันนี้ปรากฏ กดแรงมาก มันก็แข็งแบบนี้ แล้วเราไปดูลูกที่คลึงแล้ว มันจะเป็นแบบนิ่มๆ นี่นี่นี่เห็นไหมคะ มันจะนิ่มแบบนี้เลย ข้างในมันจะนิ่ม นี่เห็นไหมเห็น จะนิ่มแบบนี้ มันจะต่างกัน ก็คือคลึงจนกว่าข้างในจะนิ่มนะคะ เพื่อให้น้ำมันที่ผิวมะนาวนะคะ มันออกมาผสมกับเกลือ อ่ะ มีการเปลี่ยนวิธีการเล็กน้อยนะคะ เปลี่ยนจากถาดพลาสติกเป็นถาดสแตนเลส เปลี่ยนจากมือเป็นเขียง เพื่อให้ได้ในปริมาณที่มากในเวลาเดียวกันนั่นเอง Oh my god เรียวสุดๆ
โคตรอะ
อะ อะไรนะคะ
เดียวมาก
เรียวมากค่ะ
เนี่ยดูสิลูกนิ่มหมด เห็นไหม
ปรับเข้าให้ <laughs> ตอนนี้มีคลิปรอตัดสามคลิป
มันมีบางยะบางใบที่ใหญ่แล้วพื้นที่มันสูงเนี่ยมันไม่เท่าอันไหนที่เท่ากันมันจะติดเขียง เนี่ยไหนนิ่มก็เอาออกเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้ายังไม่พอก็ขึงไปเอานี่ เขียงไปไหนต้องหาไม้
อ่ะ ไปค่ะ ไป
อุ้ย
อะไร
ดูจับจับจับยังไง
โอ้โห นิ่มแล้วนะครับทุกคน นี่นี่กดได้
แผลเลือกแผลแล้วลูกนั้นมีแผลว่าลูกอะนั่นแหละถัดไปถัดจากไปอีกใบนะเนี่ยเนี่ย
กดได้แล้วนิ่มแล้ว
มันมีแผลเดี๋ยวมันปีดแตก
ด้วยความเร็วนะคะ เราทำบนโต๊ะนี้นะคะ ไม่ถนัด เราก็ขยับลงมาที่เก้าอี้นะคะ เพื่อให้น้องนะคะ ได้ใช้แรงทั้งหมดกดลงไปนะคะ ตอนนี้ก็สปีดเร็วขึ้นกว่าเมื่อกี้ประมาณนึง เพราะว่าทำได้ทีละ ห้าถึงสิบ ลูก ของเดิมนะคะ ทำได้ทีละหนึ่งลูก ลูกนี้ใหญ่มากเลยทุกคน เสร็จแล้ว อันนี้นะคะก็คือมะนาวที่เราได้ทำการคลึงเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะคัดถ้าลูกที่แบบเขียวๆสวยๆ เราก็จะเอาไปฝานนะคะ แล้วก็ไปแช่ไว้ในน้ำผึ้งนะคะ ก็จะกลายเป็นมะนาวดองน้ำผึ้งเอาไว้ตักทานเล่นได้นะคะ ส่วนลูกที่ไม่ค่อยสวยหรือว่าเป็นเหลืองๆหน่อยนะคะ เราจะเอาไปตากแดดนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่ง หลังจากนั้นก็จะเอามาดองในน้ำเกลือ ก็จะกลายเป็นมะนาวดองนั่นเอง แล้วก็ยังไม่หมดค่ะทุกคน มะนาวที่เราคัดไว้นะคะ ก็เป็นไซส์เล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็ไม่สามารถเอามาทำได้นะคะ เราก็เลยจะเอาไปคั้นเป็นน้ำมะนาวไว้ใช้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราต้องมาคัดก่อนว่าถ้าลูกไหนที่ไม่สวยมีแผลนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเอามาคั้นน้ำนะคะ เอาไว้ใช้ปรุงอาหารได้ นี่นะคะ ก็เลือกลูกเขียวๆนะคะ เพื่อจะไปฝานแช่น้ำผึ้งลูกสวยๆ แล้วก็ทำการคัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือลูกที่แบบว่าเขียวๆสวยๆหน่อยนะคะ ก็จะเอาไปฝาน ส่วนอันนี้ก็คือที่เหลือจากการคัดนะคะ ก็จะออกเหลืองๆ ก็จะเอาไปทำมะนาวดอง ขั้นตอนต่อมานะคะ ของตะกร้าที่เป็นลูกเหลืองหน่อยนะคะ เราก็จะเอามาตากแดดไว้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปล้าง แล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ ถ้ากรณีนี้เปล่าต้องยกสีชมพูขึ้นมาไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องอย่างเงี้ย
เอาสักเท่านี้ก่อนไหม
กดปิดจับกดไว้
อืม
ดูท่าจับก็รู้แล้วว่าเก่งมาก พี่จับพี่หั่นลูกเดียวพอแล้วก็ที่เหลือเลี้ยง เลี้ยงมากอุ้ย มีดดูไม่ค่อยคมเลย เออคมสุดแล้วในบ้าน
ไอ้หินลับมีดเราไปไหน
อยู่ตรงที่ล้างจาน
สี่แผ่นเลย
อุ้ย ทำไมหนูเห็นหินลับมีดเหมือนอยู่ในห้องน้ำเลย นี่มันหินขัดตัวหรือเปล่า ปลาไม่เห็นคมเหมือนของป่าเลยวะ แค่นี้ก็ดี
เลี้ยงเลยเดี๋ยวก็ตาย
ไม่ใส่ถุง ให้สะอาดไปทำกินเอง เกี่ยวด้วย โอ้ใครหั่นหั่นหนามอะ เด็ก แม่บอกว่าต้องหั่นหนาๆอร่อย เป็นชิ้นเลย เรียงได้เลยเหรอ
เลี้ยงเลย
เยอะปะ
ใช่ไหมให้ท่วมแล้วเราก็เลี้ยงต่อนั่นแหละเทไปรอบนึงแล้วเราก็เลี้ยง โอเค
พอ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 
ที่จริงมีน้ำผึ้งที่ห้องหนูอีกนะห้าอันนั้นอะ
ได้ป้าช้างเอามาให้เดี๋ยว
เอาไปซ่อนในห้องนอนอะคิปเปอร์ให้พี่ไปขวดนึงกันไว้ไว้หัวเตียงด้วยนะมีค่า ยากไง
เราทำอย่างนี้ได้ไหม
ได้สวยงาม
สวย ไม่สวยไงข้างหลัง
แล้วเราก็เอาข้างหลังมาหนุนไว้ไง
อืมเอาไปเลยลงไป
หั่นไหม ไม่อ่ะให้หนูด้วยหั่น ให้หนูหั่นก็ได้ถ้าชิ้นใหญ่เงี้ย ใส่อีกเหรอ โอ้ไม่โอเคหมดละอืม เอาเถอะยังไม่ได้ซัก
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำผึ้งเดือนห้า ต้องเดือนห้าเท่านั้นนะคะ
น่ากินมาก
วางฟาง
ทุกคนคะอันนี้น้ำผึ้งก็คือขวดแรกมีครึ่งขวด ขวดที่สองมีครึ่งขวด แล้วก็อันนี้เต็มขวด เพราะว่าเป็นน้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งเดือนห้า ธรรมชาติ สุดยอดพอยัง อันนี้ยังไม่ท่วม
แล้วเดี๋ยวกดลงไป
พอแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเจ้าของที่มาอนุญาต
ฮะ
แม่กิน
อ๋อ เดี๋ยวเจ้าของเขาเห็น
แล้วก็ใส่ตู้เย็นเลยครับ
แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็น
ไป
เออ นี่นะคะ เราก็เอามาไว้ในตู้เย็นนะคะ
ได้ อัน
ตอนนี้นะคะ เราก็มาเก็บมะนาวที่เราตากไว้นะคะ เป็นเซตที่จะเอาไปทำมะนาวดองนั่นเอง
ใช่อ่ะแล้วเมื่อกี้ทำอะไร
มะนาวดองน้ำผึ้ง
ลูกนี้
อันนี้ดองน้ำเกลือ จากนั้นก็นำมาล้าง
ล้างให้สะให้เกลือมันออกครับ ให้ไปจุ่มอีกให้แห้งอีกนิดนึง คือให้ให้ให้ลูกแห้ง ล้างเกลือออกเฉยๆตอนนี้ ขั้นตอนนี้ก็ล้างเกลือออก ลูกจะเป็นสีทองทองใกล้ความจริงแล้ว
คุณเป็นยูทูบเบอร์คุณต้องพูดเสียงดังๆนะ เพราะว่าโทรศัพท์เราไม่มีไมค์ เรายังไม่มีสปอนเซอร์ ตอนพากย์ต้องพากย์เสียงดังๆนะ ไม่งั้นจะได้ยินแต่เสียงรถเนี่ย
นี่ไปนี่ว่าไปไปไปตักไปเทลงตะแกรงลูกไป เดี๋ยวหล่น
ล้างทำไม
ล้างเกลือออก
ล้างเกลือออก
ครับแล้วก็ไปผึ่งให้ให้แห้งนิดเดียวแป๊บเดียว
ก็ไปผึ่งให้แห้ง
เกลือบางส่วนมันก็ซึมเข้าไปในนั้นนะ เนี่ยอย่างเงี้ย
หากินสักลูกว่ะ
อย่างเงี้ยสวยแล้วเนี่ยเนี่ย
ยังไงคือสวยลูกไหน
เนี่ยเนี่ย สีเริ่มสวยแล้วนะ เห็นไหมใกล้ความจริงแล้วเดี๋ยวเราไปนึ่ง มันก็จะเป็นสีเดียวกันหมดแล้วก็มาตากให้มัน เหี่ยวอย่างเงี้ยตากให้มันไปเหี่ยว สักแป๊บนึง
ต้มน้ำเกลือนะคะ เพื่อที่จะเอามาดองมะนาว
กวนให้เกลือละลาย เข้ากับน้ำ นี่ต้มน้ำเกลือ ต้มน้ำเกลือไว้สำหรับดอง มะนาวครับ กวนให้เกลือละลายให้หมดนะครับเป็นเกลือก้อน แต่ต้องเก็บเงาอยู่
เราก็เก็บมะนาวนะคะ ที่ล้างแล้ว แล้วก็ไปผึ่งให้แห้งแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็มาใส่ซึ้ง แล้วเราก็จะไปนึ่งค่ะ
นึ่งใช้เวลา ยี่สิบ นาที ปิดก็เอาน้ำตาลเอาช้อนขันใส่นี่ สองช้อน
Brown sugar
บาชูการ์
น้ำตาลแดง
แต่งสี
ใส่น้ำใส่เกลือแล้วก็ใส่ brown sugar น้ำมันเป็นน้ำต้มเกลือ เพราะว่าเกลือละลายแล้วถึงได้ใส่ ยูทูบเบอร์ โอ้ นี่ก็ได้นะครับ
สวยมาก
นึ่งไว้ยี่สิบนาทีแล้ว
ตึงหมด
ผิวตึงเป๊ะ
โอเค จะดูว่าลูกไหนแตกใช้ไม่ได้ นี่
ไม่มีแตก
ลูกนั้นไม่มี
หลังจากนั้นเราก็ชั้นที่สองนะคะ เจอลูกที่แตกหนึ่งลูก เราก็ต้องทำการเอาออก
คัดออกครับ
อ่าเรียงเลย เออจริงๆก็น่าจะนั่งแต่แรก
ทีหลัง
<laughs>
เอากระบวยใส่เรียงอยู่ นี่ตรงไหนต้องลูกนี้แต่มั้งไม่พอ
ก็ใช่บอกแล้วมันเยอะ
ลูกเล็ก เอออันนี้ก็ลูกเดียว เนี่ยเหลือน้อยเดียว
เอาไปทำกินเลยฝัน
จะกินไม่ได้
แล้วมันก็ใส่เข้าไปในลูกเลย อืม ตักน้ำที่ต้มไว้ใส่ได้เลยจ้า
อ่า
อ่า
กินน้ำป่ะ
แล้ว
ได้ไหมลูก
และนี่นะคะก็คือตอนแรกนะคะที่เรามีสองโหลใช่ไหมทุกคนคือมันแน่นเกินไปเราก็เลยต้องกระจายให้มันเป็นสามโหลนะคะแล้วก็น้ำที่เหลือที่ตอนแรกเห็นว่าเออแบบไม่เต็มอ่ะเราก็ใช้น้ำปลานะคะมาเติมเพิ่มนะคะน้ำปลาที่เราใช้ก็น้ำปลาทั่วไปเลยค่ะไม่ต้องแบบแพงเพราะว่ามันจะกลิ่นเหม็นนะคะเราก็เลยใช้ที่แบบถูกที่สุดในร้านเลยนะคะ
ใช้อย่าง
นี่ก็คือผลงานของเราในเมื่อวานนี้นะคะ คือตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้หรอกทุกคน คือเราก็ต้องทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ วางเขาในจุดที่แสงแดดส่องถึงนะคะ แล้วก็ดองเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็นำไปทำกับข้าวได้เลยค่ะ มะนาวลูกที่แตกนะคะ เราก็แยกไว้ค่ะ เผื่อแบบจะเอาไปฝานกินผสมน้ำผึ้งหรือจะกินเปล่าๆก็ได้นะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็คือที่เราทำเมื่อวานนะคะ ก็คือน้ำมะนาว ก็เก็บไว้ในตู้เย็นแบบนี้ซึ่งอันนี้เราจะไม่ได้เทเต็มขวดนะคะ เหลือพื้นที่เพื่อให้มันแบบว่าระบายแก๊สได้นะ ไม่งั้นมันก็จะแน่นๆปุๆนะคะ และนี่ก็คือผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ เราเพิ่งเอาออกจากตู้เย็นนะคะ ทุกคนก็สามารถหยิบกินได้เลยนะคะ ถ้าจะให้ดีก็คือให้สามคืน อันนี้ก็คือน้ำผึ้งที่เราแช่ไว้นะคะ ครั้งหนึ่งที่กินก็ชิ้นสองชิ้นหรือตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือเกลือที่เราเอามาขัดผิวมะนาวเมื่อวานนะคะ อันนี้ปอก็แยกใส่กระปุกไว้นะคะ เพื่อจะเอาไว้ใช้ขัดตัวตอนอาบน้ำค่ะ ก็ จบไปแล้วนะคะกับสี่ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากมะนาวนะคะ เพื่อที่จะถนอมอาหารนะคะ เพื่อให้มะนาวมีประโยชน์แล้วก็อยู่กับเราได้นานๆนะคะ อันนี้เด็กนั่งกินมะนาวเร็วๆกินให้ดูดิ ดูไม่งามเลย ไม่ ก็คือกินได้เลยแบบนี้นะคะ <laughs> ปิดท้ายไปด้วยภาพนี้เลยค่ะทุกคน